อะไรกัน ยายทัดดอกไม้
มาอีกคนแล้ว
ฮะนางผีนางแย้ม
แม่นายบอกจะทัดเจ้าค่ะ
แม่นายบอก หูข้าเจ้าค่ะ
แต่มันผิดธรรมเนียม ไม่รู้หรือ ว่าแม่หญิงที่ทัดดอกไม้เป็นแม่หญิงพวกใด
พี่สองคนบอกแล้วเจ้าค่ะ แต่ข้าว่ามันสวยดีนี่เจ้าค่ะ
สวย คนเขาจะมองว่าอเจ้า เป็นนางอะไรอเจ้ารู้หรือไม่
หญิงงามเมืองเจ้าค่ะ แต่คุณป้าเจ้าขาข้าไม่ใช่นี่เจ้าค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสวยไหมเจ้าคะ ถ้าสวยก็ จบค่ะ
นางจวง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันเป็นแค่ธรรมเนียมนี่เจ้าค่ะคุณป้า เราข้าก็อยู่แต่ในเรือนเท่านั้นไม่ได้ออกไปไหน อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นของเราเจ้าค่ะ
อะไร
ทั้งตัวของเรานี่ไงเจ้าคะ แค่ทัดดอกไม้อยู่ในเรือนไม่เสียหายหรอกเจ้าค่ะคุณป้า
ข้าไม่อยากเถียงกับอเจ้าแล้ว รู้หรือไม่ว่าพ่อเดชกำลังจะกลับมา
รู้เจ้าค่ะ
งั้นก็ลงไปที่โรงครัวกับข้า ไปจัดของให้พ่อเดช ไป
เจ้าค่ะคุณป้า